วันนี้แจมจะทำกับข้าวให้ผมกินด้วย
ครับอร่อยแน่นอน
สาบาน
ไม่
ไม่
เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
โอ้ยโอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้พวกเราทั้งสองคนนะครับก็มีนัดกันวันนี้เราจะมาเก็บโปรเจกต์
ครับ เก็บโปรเจกต์ที่แฟนๆได้ทำให้เรา
ใช่ครับก็คือ BTS อโศกแล้วก็ Terminal 21 นั่นเองนะครับไปดูกันเลย
ครับ ไปดูเลยไป ไปตามผมมา มาแล้วมาแล้ว ครับเมื่อกี้เก็บโปรเจกต์กันไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็โอ้โหอลังการมากโปรเจกต์สวยมากๆเลยนะครับตอนนี้หิวแล้ว
จ้ะกินข้าว
อยากกินอะไรพี่
กินอะไรก็ได้
ที่ผมทำ
ไม่กินไม่กิน ไปกินข้าวดีกว่า
<laughs>
และเราก็มาถึงแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกินกันเองนะครับ
นี่ ทำไมต้องเป็นร้านกินกันเองครับ
เพราะว่าร้านกินกันเองเนี่ยอร่อยมากและที่สำคัญเลยเป็นร้านของพิธีกรสาวสวยของช่องวัน
ครับ
31 ของเรานะครับนั่นก็คือพี่เดียลิลลี่นะครับร้านนี้บอกเลยว่าอร่อย
โอ้ ครับ อือ
มีหลากหลายเมนูและที่สำคัญคือวันนี้แจมจะทำกับข้าวให้ผมกินด้วย
ครับ
ซึ่งตอนนี้พี่หิวมากแล้ว
อร่อยแน่นอน
สาบาน
ไม่
ไม่
เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวลองดู
อ่ะไปดูกันว่า
เมนูของพวกเรา
ฝีมือของแจมและของผมจะเป็นไงบ้างนะครับไป
ไป อ่ะมาถึงครัวแล้ว
ครับ
ครับวันนี้เดี๋ยวผมทำชื่อเมนูว่าเส้นสดกะเพราไก่กรอบมาดูกันว่าผมจะทำยังไงพี่ฟิล์มมั่นใจมากและภูมิใจในตัวผมมาก
ครับ
แต่ผมไม่มั่นใจในตัวเองไม่มั่นใจในตัวเองอ่ะขั้นแรกเดี๋ยวเราต้องลวกเส้นกันก่อน
มาดูกันนะฮะว่าจะรอดหรือจะร่วงไม่ถึงท้องร่วง
ท้องร่วง
เห็นไหม
ไม่เผ็ด โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยอย่าตกใจดิพี่
ครั้งหน้าไม่เอาอะไรทำกับข้าวแล้วนะ
เฮ้ยลองกินก่อน คุณอย่าเพิ่งตัดสินตอนวิธีทำมันต้องลองชิม
เป็นกะเพราที่แห้งมาก
ปั๊บ ไม่เหมือนตรงไหนพี่เอาปากกามาวง <laughs> จะทำอะไรให้ผมกินครับ
ไปนั่งเฉยๆพอ และตอนนี้นะครับเราก็มาถึงเวลาชิมกันแล้วว่ารสชาติของอาหารเนี่ยจะอร่อยสมคำที่เขาลือไว้หรือเปล่า
เราต้องพูดว่าอย่างน้อยนะผมเคลมได้เลยมันมีรสกะเพราเต็ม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 อ่ะ
ก็ดูดิมีแต่ใบกะเพรา ไก่อยู่ไหนไก่กรอบตรงไหนคือหนังไก่เนี่ยคือความกรอบ
นี่ ถึงเวลาชิมแล้วครับ เส้นนุ่มไหม
เส้นสุกครับ
เส้นนี่นะครับเป็นเส้นที่ทำเองด้วยแล้วก็ผมลวกเองกับมือ
ใครทำ
พ่อ คอมเมนต์ตัวเองก่อนเลยนะ เป็นไงพี่ สายหน้านี่คือหยุดไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
อยากชิมบ้างอ่ะ
เอาขอคะแนนแบบไม่ลำเอียง แบบไม่เข้าข้างตัวเอง เต็ม10เท่าไหร่
เค็มจริงเค็มจริง
อันนี้ก็ผมส่วนตัวผมไม่ได้ให้แย่ขนาดนั้นก็ให้5 เต็ม 10
เฮ้ยครึ่งครึ่งครึ่ง
มาจากกะเพรา3คะแนนเส้นอีก2ไก่กรอบไม่ต้องกิน
เออ โอ้ยอร่อย
ยัง
อร่อยอร่อยส่วนตัวผมนะคุณธนภัทรจริงจังเลยนะไม่ใส่ซอสน่าจะอร่อยกว่านี้เพราะผมเป็นคนไม่ชอบเทริยากิ ส่วนตัว
คุณให้กี่คะแนน
ให้8 คะแนน
2คะแนนหายไปไหน
2 คะแนนหายไปเพราะว่าผมไม่ชอบกิน
ไม่ชอบกินของที่ผมทำให้
ซอสเทริยากิ